สวัสดีนะคะ FC พี่พจน์คนยโสนะคะ FC วินิตออโต้ซาวนะคะ วันนี้ก็มากับบรรยากาศร้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้ทำการแพ็คของนะคะ ส่งให้ลูกค้าจังหวัดนาราธิวาสนะคะ ตอนนี้ของนะคะ นี่นะคะ กำลังแพ็คขึ้นรถแล้วนะคะ
สองจังหวัด
อ๋อมีนาราธิวาสกับสงขลาใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อมีสองจังหวัดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวชุดโปรอัปเกรดเนาะจากชุดสวยเลือกได้ละกันก็คือจาก 16,900 ลูกค้า มีงบ 20,000 ช่างวินิตให้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ได้เพิ่มคืออะไรบ้างนะคะ มี rack แล้วก็มีไมค์ลอยนะคะ ไมค์ลอยคู่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างกับช่างวินิต
สวัสดีนะครับ FC นะครับ ก็ตอนนี้ก็งานเข้ามาเยอะเลยนะครับ ชุดโปรโมชั่นที่ขายดีที่สุดนะครับ Power Amp นะครับ AF Power Tech T 600นะครับ PM นะครับ ชุด 16,900นะครับ ตอนนี้ลูกค้าให้งบมา 20,000นะครับ อัปเกรดนะครับ ก็ใส่ rack นะครับ มีไมค์ลอยคู่นะครับ1ชุดนะครับ 20,000 บาทนะครับ
ก็คือได้เพิ่ม rack มาเลยนะคะ 20,000 บาทนะคะฟรีบลูทูธเหมือนเดิมนะคะ
ก็ ฟรีเหมือนเดิมครับ อุปกรณ์เพิ่มก็ใส่ rack ใส่ไมค์ลอยนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ขนย้ายสะดวกนะครับ ก็ประกอบให้ไปเสร็จสรรพเลยนะครับ packing อย่างดีนะครับ เราแพ็คอย่างดี
เดี๋ยวช่างวินิตลองไมค์ให้ดูหน่อยนะคะ ว่าประมาณไหน
โลโล1 2 3 4 4 one two
อันนี้เราจะ test
1 2 3 4
สินค้าให้ลูกค้านะคะ
ฮัลโหล โลโล1 2 3 4 4 4 ทดสอบ one two 1 2 3 4ทดสอบ one two 1 2 3 4ทดสอบ one two
ก็เป็นไมค์ลอยคู่นะครับ ไมค์ลอย2ตัวนะครับ 30 กว่าเมตรนะครับ30 เมตรนะครับชุดนี้ก็
พูดได้ไกลเนาะร้องเพลงได้ไกลก็คือ 30 เมตรได้นะคะ ก็คือเสียงชัดๆดีๆเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีงบอยู่ที่ 20,000 บาท อยากได้ไมค์ลอยคู่เพิ่ม แล้วก็อยากได้ rack นะคะ เพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ ที่แนะนำนะคะ
เป็น power amp ประกอบนะครับ ที่เราเปิดไส้ให้ดูนะครับ ลูกค้าอยากดูก็ add ไลน์มานะครับ เดี๋ยวส่งรูปนะครับ600 วัตต์แท้ RMS นะครับ เปิดไส้ให้ดูเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็สั่งเข้ามาอีกแล้วนะครับ power มาถึงพอดีนะครับ เมื่อวานก็ขายกันหมดเกลี้ยงนะครับ power มาส่งแล้วนะครับ ก็สั่งกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เราส่งกันทุกวันนะครับ แพ็คทุกวันนะครับ บนรถก็ขึ้นแล้วนะครับ สงขลากับนราธิวาสนะครับ วันนี้นะครับ ก็เมื่อวานลูกค้าก็มาซื้อหน้าร้าน ขอบพระคุณ FC นะครับพจน์ คนยโสนะครับที่เฝ้าติดตามรอคอยวินิจออโต้ซาวของเรานะครับตอนนี้เราจัดส่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอนเงินนะครับ ได้รับสินค้าแน่นอนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
แรงมากเลยนะคะ ดังโหดๆเลยนะคะ สำหรับชุด 20,000 ของเรานะคะ เสียงดีมากๆแน่นอนนะคะ หลังคาเนี่ยนะคะ ตัวเมทัลชีทนี่คือสะเทือนมากเลยนะคะ งบ 20,000 นี่คือแบบดังครึ่งแสนนี่ก็สามารถพูดได้นะคะสำหรับคนงบประมาณนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีงบเกินกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามคุณพ่อได้นะคะ
หลังคาสะเทือนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ power amp นะครับ ประกอบพัดลม 4 ตัวนะครับ 600 วัตต์ IMS แท้ที่ 8 โอห์มนะครับ ก็คุ้มที่สุดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ทางร้านเราการันตีเลยนะครับ
ลูกค้ารอรับหน้าบ้านเลยเนาะตามมาตรฐาน
ครับ
โควิดเนาะช่วงนี้ที่เขาแบบว่าลูกค้าอยู่บ้านแล้วก็สั่งของออนไลน์นี่ตอบโจทย์มากเลยเนาะ
ครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ โอนเงินได้รับสินค้าแน่นอนนะครับไม่เกิน3 วันยังไงได้รับสินค้าแน่นอน อย่างช้านะครับ3 วันนะครับ แต่ในกรณี3 วันนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับ2 วันก็ถึงแล้วนะครับ
ได้ค่ะยังไงลูกค้าก็สั่งจองมานะคะ
ครับขอบพระคุณ FC วินิออโต้ซาว FC พจน์ คนยโสนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เฝ้าติดตามนะครับ ให้กำลังใจ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกรายละเอียดของ สินค้านะครับทุกคลิปนะครับที่ส่งมาให้เราดูนะครับ ลูกค้าก็ส่งคลิปมาให้ทาง